K NEWS ขวัญตาเสิร์ฟข่าว โดยผมเกียรติศักดิ์ครับ ประเด็นร้อนฉ่าเป็นที่น่าจับตามองในการแข่งขันแข่งขันกัน ชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบ ในการจัดตั้งรัฐบาล รอบนี้ เป็นที่น่าสนใจกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาและสังเกตดูว่าจะเป็นครั้งที่ตื่นเต้นไปทุกขณะนะครับ เนื่องจากคำตอบของการจัดตั้งรัฐบาลในรอบนี้ ไม่ใช่เพียงแค่ว่าอยากรู้ว่าใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีแต่นั่น คือเป็นการที่จะทราบถึงทิศทางของประเทศไทยไปในตัวด้วยนะครับ มีอยู่สองทางครับ สองฝากสองฝั่ง ที่มองเห็นอยู่ตอนนี้นะถ้าหากเราสุ่มถาม ประชาชนก็คือ เป็นที่เข้าใจตรงกันว่า ฝ่ายหนึ่งก็คือ ฝ่ายของท่านทักษิณชินวัตรอีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายของคุณเนวินอนุทิน ชาญวีรกูล ถามว่าสองท่านนี้ มีจุดเด่นจุดแข็งจุดอ่อนอย่างไร แท้ที่จริงแล้วประชาชนก็ตอบ เหมือนกับ พอรู้ข้อมูลเหมือนกันนะครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้น ประวัติ ความด่างพร้อยหรือ ความ คิดความอ่านในการ มอบสิ่งดีๆให้กับประชาชนนั้น ใครเป็นใครนะครับ ช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็มีการ นัด เจรจากันเสร็จแล้วก็แถลงข่าวระหว่าง พรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทย ทราบประเด็นสำคัญมาว่าสิ่งที่พรรคประชาชนเสนอมานั้น พรรคเพื่อไทยตอบรับทุกอย่าง มิหนำซ้ำ พรรคเพื่อไทยได้เพิ่มประเด็นไปอีกว่า จากเงื่อนไข ที่พรรคประชาชนเสนอมาพรรคเพื่อไทยเพิ่มให้อีก เป็นผลงานอันโดดเด่นของพรรค ประชาชนไปเลยก็ได้ให้ทำร่วมกัน คือเมื่อเรายกมือสนับสนุน นายชัยเกษมนิติสิริตัวแทนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเรียบร้อยแล้วจะเร่งดำเนินการทันทีคือ ทำประชามติ ในการศึกษาแก้ไขรัฐธรรมนูญ พร้อมกันนั้นก็ทำประชามติ สอบถามความเห็นของประชาชนในเรื่องของ ข้อพิพาทเกี่ยวกับชายแดนไทยกัมพูชา เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม สี่สิบสี่ นั่นแหละครับ แล้วก็ มีการ บอกด้วยว่า ไม่ต้องห่วงเรื่องยุบสภาไม่ต้องห่วงเรื่องจะต่อเวลายืดเยื้อ พรรคเพื่อไทยรับปากทันทีว่า สามารถทำทุกอย่างเสร็จแล้วก็ ยุบสภาก่อนสามเดือนยังได้เลยครับ นี่คือ เป็นการทิ้งเผือกร้อนวัดใจพรรคประชาชนเลยนะครับ กล่าวคืออย่าว่าแต่สิ่งที่พรรคประชาชนเรียกร้อง อย่าว่าแต่สิ่งที่พรรคประชาชนต้องการจะให้เป็นไปตามสิ่งที่ เป้าหมายความคาดหวังของตัวเองแล้วก็ ภายในมติของพรรค ที่ยื่นข้อเสนอมาว่าหากยกมือให้ หากสนับสนุน ให้เป็น นายกรัฐมนตรีแล้วจะต้องขอเงื่อนไขข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนี้ แล้วต้อง ยุบสภาเลือกตั้งใหม่คืนอำนาจให้ประชาชนภายในสี่เดือน ครับ พรรคเพื่อไทยรับ และ สรุปว่า เพิ่มผลงานให้อีก โหวตเสร็จ ร่วมกัน จัดการคดีสวจัดการเขากระโดงคืนหลวงให้เรียบร้อย ทำประชามติ เรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญ พร้อมกัน ก็จะทำประชามติเรื่องศึกษา เรื่องข้อพิพาทชายแดน เอ็ม โอ ยู ฉบับที่ สี่สาม สี่สี่ ที่เป็นปัญหาคาราคาซังกันนักว่าอย่างนั้นครับ จะได้คลี่คลายไปหลายอย่างใน เวลา เดียวกัน แล้วก็ยุบสภาทันทีและพรรคเพื่อไทยเชื่อว่าไม่เกินสี่เดือนไม่เกินสามเดือนประมาณนี้ ครับ อย่างไรก็ดียังไม่มีท่าทีการ ขยับ ที่จะแถลงความคืบหน้าของพรรคประชาชนครับ เรา ว่ากันว่า เวลานี้เป็นห่วงเวลาที่ต้อง เร่งรัดพอสมควร ก็คือ กูรูการเมืองต่างก็นานาทัศนะว่า วันที่หนึ่งกันยายนก็น่าจะเริ่มเห็นดำเห็นแดงแล้ว ขอว่ากันว่าถ้าหาก วันที่หนึ่งแล้วยังไม่มีความเคลื่อนไหวท่าทีของพรรคประชาชน ออกมาแถลงข่าวใดๆในเรื่องการตัดสินใจ ที่จะ ยกมือให้ใครสนับสนุนฝั่งใดเป็นรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรี นั้นก็แสดงว่า อาจจะ ยังมีสิ่งที่ ไม่สามารถตัดสินใจได้ที่สำคัญนะครับ และเขาว่ากันต่อว่า อาจจะตัดสินใจแนวโน้มไปในทางภูมิใจไทยก็ได้แต่กำลังหาวิธี ว่าจะทำอย่างไรให้ สิ่งที่ แฟนคลับ ประชาชนที่เลือกพรรคตัวเองมานั้น ได้รับ การกระทบ น้อยที่สุดเนื่องจาก เป็นที่ทราบกันว่า พรรคภูมิใจไทยนั้น มีเรื่องด่างพร้อย เยอะแยะมากมายนะครับที่เป็นข่าวดังข่าวเด่น ประชาชนสามารถรับรู้ได้ เมื่อพรรคประชาชนแสดงตัวว่าตัวเองนั้นหนุนพรรคการเมืองนี้ แน่นอนครับ เป็นที่ ผิดหวังของ มวลชน ผู้เป็นคนสนับสนุนพรรค แต่ถ้าว่า มีการวิจารณ์กันไปต่างๆนานาถึงขนาดที่ว่า สิ่งที่ พรรคประชาชนยังติดขัดอยู่ ก็คือเป็นห่วงเรื่อง สี่สิบสี่ สสที่ มี คดีถูกร้องไปยังปปช.ณ ขณะนี้ในเรื่อง ถูกกล่าวหาว่าล้มล้างการปกครองและ เกี่ยวกับ การ แก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ว่าอย่างนั้นครับ อย่างที่ว่ามีเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าการดิวที่ผ่านมาว่าพรรคประชาชนกับภูมิใจไทยตกลงกันนั้น หากภารกิจการจัดตั้งรัฐบาลนี้สำเร็จ ปปช.ที่ว่า อาจ อยู่ภายใต้อำนาจของพรรคภูมิใจไทยหรือไม่นั้น จะ ปัดเป่าคดีนี้ให้ทันทีอาจจะเห็นว่าไม่ควรสั่งฟ้องไม่ควรร้องต่อ เป็นเหตุให้สสพรรคพลังประชาชนทั้ง สี่สิบสี่ท่านนั้นหลุด รอดจากข้อกล่าวหานี้นะครับ แล้วท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร เมื่อ ข้อเสนอเงื่อนไขที่พรรคประชาชนยื่น ต่อพรรคเพื่อไทย นอกจากพรรคเพื่อไทยจะรับ ตอบรับ ทุกข้อ เรียบร้อยแล้วยังเพิ่มความดีความชอบ ให้กับ พรรคประชาชนหากทำภารกิจนี้สำเร็จ นี่ครับแบบเปิดเผยเลยนะครับไม่ต้องไปพูดกันหลังบ้านหน้าบ้านเลยครับ บางข่าวสารก็ มีการ กระจายข่าวเผยแพร่ข่าวว่า คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจผู้นำจิตวิญญาณของพรรคประชาชน ผู้มีบารมีในพรรค ก็ได้พูดคุยกับท่านดอกเตอร์ทักษิณชินวัตรทางฝ่ายพรรคเพื่อไทยอยู่เรื่อยๆ ลือกันถึงขนาดที่ว่า เกมที่ว่า พรรคประชาชนเสนอเงื่อนไขมาแล้ว พรรคเพื่อไทยเพิ่มให้อีก เป็นการคิดกันขึ้นมาระหว่างท่านทักษิณกับ ท่านธนาธรเลยนะครับ ผมได้ยินมาอย่างนั้นแต่ไม่ทราบว่าเป็นความจริงอย่างไร แต่ว่าถ้าฟังจากคุณธนาธร ได้ให้สัมภาษณ์ให้ข่าวมานั้นก็คือ พูดทำนองที่ว่า สิ่งที่พรรคเพื่อไทยเสนอมานี้ก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าอย่างไรก็ตามให้เป็นที่ตัดสินใจของพรรคประชาชนเอง ของกรรมการบริหารพรรคหรือสมาชิกพรรค ในการที่จะ ประชุมหารือกันได้ข้อยุติอย่างไรก็ ขอเคารพในความตัดสินใจของภายในพรรค เราเห็นอย่างนั้นนะครับอีกด้านหนึ่งก็มีการลือว่า ผู้ประสานงานตัวจริงอีกคนหนึ่ง ก็คือคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ ของพรรคเพื่อไทย เป็นคน ที่ติดต่อหลังบ้านตลอดเวลากับ ทางด้านของ คุณ ท่านต๋อมครับ ชัยธวัฒน์ครับชัยธวัฒน์ตุลาธน ว่าคุยกันอยู่ ผมก็มองว่า จะถือว่า เป็นสิ่งที่ดีงามพอสมควรหากพรรคประชาชน ได้ร่วมกับพรรคเพื่อไทยทำงานนี้จริงๆนะครับ ประเด็นที่ยังติดอยู่ตอนนี้ กูรูทางการเมืองเขาได้วิพากษ์วิจารณ์ไปในทางเดียวกันว่า พรรคประชาชนให้คำตอบไม่ได้ ตอบรับทันทีไม่ได้ก็เนื่องจากว่าเป็นห่วง สี่สิบสี่ สสที่มีการต่อรองไว้ว่าต้องการที่จะหลุดพ้นทางคดีหรือไม่นั้น หากเป็นเรื่องจริงนี่ ถือว่า ท่าน ยึด ประโยชน์ ที่ควรจะได้รับ ผิดอย่างยิ่งนะครับ ถือว่าเป็นการเห็นแก่ประโยชน์ของสส สี่สิบสี่ท่านนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ก็ ผมก็เชื่อว่าพรรคประชาชน มีความคิดความอ่านพอสมควรอยู่แล้วครับ ซึ่ง ทางด้าน พรรคเพื่อไทยก็ล่าสุดวันนี้เมื่อช่วงเย็นได้รับ สายจากแหล่งข่าวครับสอบถามว่า ยังยืนยันคำเดิมถ้ามีปัญหามากก็จะ ยุบสภาทันทีครับ ข่าวเมื่อเช้านี้ ผมก็ทราบอีกว่า ได้ยินว่านะครับไม่ใช่ทราบว่าได้ยินว่า มีการเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าท่าน ดอกเตอร์ทักษิณชินวัตรได้ถูกเทียบเชิญจากผู้หลักผู้ใหญ่ ให้เข้าไปพบ อันนี้ผมไม่ยืนยันและ คิดว่า จะใช่หรือไม่ใช่นั้น ไม่ใช่ประเด็นสำคัญแต่ที่ผมทราบแน่ๆก็คือ เรื่องการรายงานเรื่องการปรึกษาหารือมันมีอยู่ตลอดอยู่แล้ว อย่างเมื่อเกิดเหตุการณ์หลังจากที่ ทันทีที่ศาลรัฐธรรมนูญ มีมติสั่งให้ นายกแพทองธาร พ้นจากตำแหน่ง ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมานั้น ท่านก็ได้โทรขออภัยฮะท่านก็ได้ประสานงาน ปรึกษาหารือครับถามผู้หลักผู้ใหญ่ว่าจะเอายังไงต่อ นะครับ อันนี้คือเป็นสิ่งที่แน่นอนครับ ท่านมีข้อครหาอยู่ทางฝั่ง ข่าวด้านนี้อยู่แล้วนะครับ จึงเป็นเหตุสำคัญที่ ท่านนั้นมีการรายงานอยู่ตลอด นะครับ รายงานผู้หลักผู้ใหญ่ว่าถึงขณะนี้ทำถึงขั้นตอนนี้แล้วตอนนี้เกิดแบบนี้ขึ้นแล้ว เอาอย่างไรต่ออย่างนั้นเลยนะครับได้ยินมาแบบนั้น อันนี้ว่าจะอดพูดแต่ก็อดพูดไม่ได้ครับขออนุญาตพูด กรณีที่ ก่อนที่จะมีคำตัดสิน อ่านคำวินิจฉัย ท่านนายกแพทองธารวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาที่ผ่านมาครับ ก่อนที่จะถึงวันนัด ตัดสินหนึ่งวันนั้น มี แหล่งข่าวจำนวนมากมีนักข่าวเชิญ ผู้รู้ผู้สันทัดกรณีในด้านด้านการเมืองมาสัมภาษณ์เป็นจำนวนมาก เราจะได้ยินกันว่า ไม่ทราบว่าผลจะออกมาอย่างไรแต่ ทุกอย่างจะต้องจบสิ้นสุดลงภายในก่อนวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กล่าวคือ ผลจะออกมาอย่างไรก็ช่างนับจากนั้นไปอีก สิบสองถึงสิบสาม วันจะต้องนิ่ง ทุกอย่างจะต้องสงบ สิ่งเหล่านี้ผมมองได้สองอย่างอย่างที่หนึ่ง ทำให้คนคิดว่า ผลจะออกมาเป็นในแนวทางที่เป็นประโยชน์ต่อนายกแพทองธารได้ทำงานต่อ แล้วต้องการสื่อสารให้กับผู้ร่วมชุมนุมม็อบขับไล่รัฐบาล ได้ยุติ ไม่ออกมา สร้างความวุ่นวายอีกต่อไป สอง ผมมองว่า เขาก็พอจะทราบ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ต้องการที่จะ ให้ ฝ่ายที่ จะตัดจัดตั้งรัฐบาลต่อไป รีบดำเนินการรีบอะไรให้เรียบร้อย กลัวว่ามวลชนฝั่งของนายกแพทองธารจะลุกฮือขึ้นมาเหมือนกันหรือไม่นะครับ แต่ ที่คุณวาสนานานุ่วมนักข่าวสายทหาร ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ลักษณะเดียวกันก็คือเมื่อเกิดอะไรขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ก็ตามแต่จะต้อง รีบจัดให้เสร็จสรรพ ทุกอย่างจะต้องลงตัว ก่อน วันที่สิบเอ็ดกันยายนเช่นเดียวกันครับ เหตุผลอะไรนั้นคุณวาสนานานุ่วมบอกว่าไม่ทราบนะครับ แต่ผมก็คิดว่า พวกเราก็คงจะพอคาดเดาได้เพียงแต่ว่ายังไม่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการยัง ไม่มีการ ต้องการที่จะนำเสนอข่าวนี้พวกเราก็ เห็นควรว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะพูดคุยกันนะครับ ตรงนี้ก็คือประเด็นของการวัดใจ พรรคประชาชนจะไปทางซ้ายทางขวานะครับ เมื่อพูดถึงตัวบุคคลก็อดนึกถึงประเด็นที่ทนายอันบุรีรัมย์ วันนี้ก็ได้เดินทางไปพร้อมกับคุณกุสุมาลาวตีสิริโกมุตอดีตสสแมว เจ๊แมวมือปราบสวนะครับ ได้เดินทางไปด้วยกันครับสองท่านนี้ไปยังพรรค ประชาชน เพื่อไป ต้องการ ทราบแนวทางของพรรคประชาชนจริงหรือไม่ที่ท่านจะยกมือโหวตให้กับนายอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรี หากเป็นเช่นนั้นเมื่อนายอนุทินมากุมอำนาจ คดีเขากระโดงซึ่งเป็นที่หลวงของประเทศไทยมีมูลค่ามหาศาลความเสียหายเกิดขึ้นแล้วชัดเจน คดีโกงสว คนเหล่านี้ถูกออกหมายเรียกแล้วทั้งนั้น พยานที่จังหวัดบุรีรัมย์ ยี่สิบ กว่าคนไม่มีสักคนที่จะเดินทางมาให้ปากคำมีอารยะขัดขืน ต่อ คำสั่งต่อหมายเรียกของเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ เลยนะครับ หากเป็นเช่นนั้น คดีอย่างนี้จะเดินต่ออย่างไร เป็นไปได้หรือว่าเขาจะเข้ามามีอำนาจแล้วใช้อำนาจนั้นจัดการกับตัวเองเอาตัวเองเข้าคุก ครับ นี่คือทนายอั๋นกับเจ๊แมวนะครับ เมื่อเช้าที่ผ่านมา อีกแง่หนึ่งอีกหนึ่งมุม ก็ถามว่า ลองเปรียบเทียบกันถ้าเกิด ตัวแคนดิเดตนายกที่มาแข่งขันกัน เปรียบเทียบคุณสมบัติอย่างคุณอนุทิน กับกันถ้าเกิดเป็นคนอื่น จะไม่โดนร้อง ตกตั้งแต่คิดว่าจะโหวตแล้วหรือไม่ มีคดีความมี ข้อเคลือบแคลงสงสัยมี หมายเรียก มีพยานหลักฐาน นะครับ อยู่ในกลุ่มหัว ขบวนครับเรียกอย่างนี้ดีกว่าครับของกระบวนการหัวสวและยังมี รายชื่อในทะเบียนบ้านอยู่ในพื้นที่เขากระโดงด้วยนะครับ จะสังเกตได้ว่าความกูลีกูจอที่จะ จัดตั้งรัฐบาลให้ได้นั้นทันทีที่ เสร็จสิ้นจาก กระบวนการของศาลรัฐธรรมนูญให้นายกแพทองธาร พ้นหน้าที่เรียบร้อยแล้วนั้นเรียกกันว่าวิ่งกันดึงหูพรรคร่วมเลยนะครับ ตามมารยาทแนวทางปฏิบัติที่ผ่านมาจะต้องให้พรรคที่เป็นอันดับหนึ่ง สอง สามตามลำดับจัดก่อนหนึ่งจัดไม่ได้สองจัดต่อสองจัดไม่ได้สามค่อยจัดต่อ อันนี้ประสานงานดึงไว้ก่อนเลยครับ ไม่เอาขั้นตอนไม่เอาตามมารยาท ตามหลัก คุณธรรมที่ควรจะเป็น แล้วก็ต้องยอมรับว่า ตบมือข้างเดียวก็ไม่ดังนะครับ พรรคร่วมบางพรรค ก็พอที่จะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปในวันข้างหน้าหากพรรคเพื่อไทย ยังเป็นแกนนำรัฐบาล ทำงานต่ออย่างนี้ ตัวเองอาจจะมีแผลมากมายมหาศาลเช่นกันหรือไม่นะครับ เนื่องจากร่วมงานกันมาเป็นเวลาหลายปี ครับ นี่ก็ ชิงออกหนังสือแถลงทันทีเลย สิ่งเหล่านี้ เป็นจิตวิทยา ด้านหนึ่งก็คือทำให้พรรคเล็กพรรคน้อยพรรคร่วมที่อยู่ด้วยกัน ตกใจบ้างครับมีสะดุ้งเหมือนกันนะครับ เห็นเป็นคนใกล้ชิดท่านดอกเตอร์ทักษิณชินวัตร ทำให้แสดงให้เห็นว่า มีสัญญาณอะไรแปลกๆมาหรือไม่ท่านนี้ถึงโดดออกมาทันทีพร้อมไปยืนเคียงข้างคุณอนุทินชาญวีรกูลครับ ได้ออกมาอธิบายกันจ้าละหวั่นเลยนะครับเรื่องนี้ ก่อนที่ ท่าน นายกชายครับท่าน รัฐมนตรี ช่วยว่าการ มหาดไทยมทสาม จะได้ออกมา ให้ข่าวว่า จะอย่างไรก็ตาม พรรคประชาธิปัตย์ ไม่ไปอยู่เคียงข้าง พรรคภูมิใจไทยอย่างแน่นอนเนื่องจาก แค่คดีหัวสวกับเขากระโดงนั้นก็หนักหนาสาหัสยิ่งกว่าการทำรัฐประหารอีกนะครับถูกต้องครับอันนี้ครับข้อมูลนี้ ข้อความนี้ถูกต้องครับ หนักหนาสาหัสกว่าการรัฐประหารก็คือการโกงสวเนื่องจาก สามารถ ทำให้ได้ผลลัพธ์อย่างการรัฐประหารได้ตลอดเวลา ครับ ถ้าแต่งตั้งทันก็ทำวันเว้นวันก็ได้ครับ เมื่อ พูดถึง กระบวนการเหล่านี้อย่าว่าแต่เข้ามามีอำนาจ เขาว่ากันว่า อย่างคุณอนุทินชาญวีรกุล ขนาดไม่มีอำนาจไม่ได้เป็นรัฐบาลนะครับมีคดีอะไรไม่เคยไป ชี้แจงไม่เคยไปพิสูจน์นะครับ ใช้วิธีการตัดตอนอย่างเดียวนะครับ ขีดออกอย่างเดียวครับ เขาว่ากันว่าอย่างนั้นนะครับ ท่านก็ดูพฤติกรรมพยานสวแต่ละพื้นที่ครับ อย่างที่ผมรายงานไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เห็นเห็นกันอยู่ ศูนย์ปฏิบัติการคดีพิเศษ พื้นที่ภาคอีสาน เรียกพยานเรียกพยานจำนวนเจ็ดสิบสองท่านจากจังหวัดชัยภูมิโคราชบุรีรัมย์อำนาจเจริญ มาให้ปากคำ พบว่ามาเพียงสิบแปดท่านจากเจ็ดสิบกว่าท่านนะครับ พยานเหล่านี้กลุ่มที่ว่านี้ ล้วนเป็นพยานพยานที่เกี่ยวข้องกับเส้นทางการเงินทั้งสิ้น หารู้ไหมว่าการที่เจ้าหน้าที่ออก หมายเรียกให้มาให้การ ถึง เหตุที่ถูกกล่าวหานั้นก็คือ เพื่อเป็นประโยชน์ ต่อทางคดีและที่สำคัญคือประโยชน์ต่อตัวจำเลยเองนะครับต่อตัวพยานเองนะครับขออภัย ยังไม่มาให้ปากคำหมายความว่าไงครับถ้าเกิดพวกเราเป็นผู้บริสุทธิ์โดนกล่าวหา รีบวิ่งไปชี้แจงไหมครับ นี่แหละครับ พฤติกรรมเดียวกันครับ ตอนนี้ หลังบ้าน ทราบว่า พรรคภูมิใจไทยก็พยายามดึงพรรคร่วมอื่นๆอยู่ตลอดเวลานะครับยังมีรายงานยังมี แหล่งข่าวว่ามาอย่างนั้นก่อนที่ผมจะ มาทำคลิปนี้ก็ได้ยินว่าอย่างนั้นนะครับ ทางด้าน ท่าน ภูมิธรรมก็ บอกว่า ไม่มีอะไรมากมายก็ ไปต่อยากท่านก็จะให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุด ก็คือการ ยุบสภาครับ ถึงแม้ว่า จะมี ฝ่ายที่ออกมาให้ความเห็นแย้งว่าไม่สามารถ ยุบสภาได้ในฐานะ รักษาการนายกรัฐมนตรี แบบนี้ทำไม่ได้แต่ท่านภูมิธรรมตอบอย่างกล้าหาญตลอดเวลาทุกครั้งที่นักข่าวถาม ว่าการยุบสภาสามารถทำได้ไม่ต้องมาพูดจุกจิก ใครเห็นว่าทำไม่ได้ก็รอฟ้องเอาเขาบอกอย่างนี้ครับ หมายความว่าอย่างไรครับ บอกไว้ก่อนว่าขั้นตอนการยุบสภาก็คือ รักษาการนายกรัฐมนตรีก็ มีหน้าที่ สองอย่างครับ ทำเรื่อง ทูลเกล้านะครับ เสนอทูลเกล้าแล้วก็สนองลงมาแค่นั้นครับ การให้ความเห็นอนุญาตหรือไม่อนุญาตเป็นอำนาจของพระมหากษัตริย์ ในการที่ จะให้ยุบสภาหรือไม่นะครับ การยื่นยุบสภาก็คือกำหนด วันที่จะเลือกตั้งใหม่ หลังจากวันที่ยื่นยุบสภา ระหว่าง สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันนั่นแหละครับ รายงานเหตุผลไปถึงพระองค์ท่านหากพระองค์ท่านเห็นสมควรก็จะ มีสนองพระบรมราชโองการลงมากับ เหตุนี้หรือไม่ที่ท่านภูมิธรรมได้ตอบอย่างมั่นใจและเหตุนี้จะเชื่อมโยงกับการที่ ข่าวลือออกมา มีผู้หลักผู้ใหญ่เรียกปรึกษาอย่างไรไม่ทราบนะครับ กูรูการเมือง อย่างท่านดอกเตอร์วันชัยสอนสิริก็ให้สัมภาษณ์ว่า นาทีนี้ยังมองว่า ปัญหาบ้านเมืองขณะนี้คนที่จะมาแก้ไขหรือบริหารบ้านเมืองก็ยังน่าจะเป็นคนในกลุ่มของคุณทักษิณชินวัตรเพราะว่า หากจะมองถึงคนอื่นนั้นที่จะใช้ฝีมือระดับนี้มาบริหารยังไม่เจอครับ ท่านดอกเตอรทักษิณนั้น เป็นคนที่ว่ากันว่าเก่งรอบด้าน แล้วก็รู้จริงในการที่จะศึกษาสิ่งต่างๆมาจึงเป็นคนที่เสนอนโยบายออกมาโดนจุดโดนใจของประชาชนเป็นส่วนมาก ปัญหาเกิดขึ้นแบบนี้ต้องเป็นนโยบายแบบนี้ออกมา พร้อมกับ อธิบายสื่อสารให้ คนที่จะนำไปปฏิบัติหรือคนที่ต้องการอยากฟังแนวทางนั้นเข้าใจอย่างง่ายดายด้วยนะครับ การนำเสนอนโยบายของดอกเตอรทักษิณเราจะเห็นได้ว่าทุกนโยบายจะเริ่มจาก ตั้งแต่การวางแผนที่จะทำ จะทำอย่างไรผลออกมาต้องเป็นแบบไหน ไปจนถึงสุดท้าย มีถึงการรับมือหากเกิดการผิดพลาดนะครับนี่คือการนำเสนอนโยบายแต่ละอย่าง จะมีแผนสำรองเอาไว้ หากเกิดการผิดพลาดในนโยบายนั้นๆนะครับ หากมีการเคลื่อนไหวเราจะมาอัปเดตกันต่อ ขอให้ท่านเสพข่าวสารอย่างมีสติในยุคที่ข่าวปลอมแพร่หลายมากกว่าข่าวจริงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ K News ขวัญตาเสิร์ฟข่าวโดยผมเกียรติศักดิ์ ขอบคุณครับ